สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คณิตศาสตร์กับครูปุ้ยค่ะ พบกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูปุ้ยจะสอนเรื่องอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ปุ้ยจะทบทวนเรื่องการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ จากรูปภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามี แฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ แล้วก็แซนด์วิชทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย เด็กๆดูสิคะ มีทั้งหมด 18 ชิ้นนะคะ ถ้าเราแบ่งออกนะคะ ยกตัวอย่างนะลูกนะ แบ่งออกนะคะ โดยที่จำนวน 1 เป็น 16 ที่เหลือจะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ จะเหลืออยู่ 2 ชิ้นใช่ไหมคะ 18 แบ่งออกเป็น 16 กับ 2 หรือเราเอา 16 รวมกับ 2 จะเท่ากับ 18 นั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 18 คือส่วนรวม 16 กับ 2 คือส่วนย่อยใช่ไหมคะ จะมีส่วนรวมอยู่ 1 ส่วนคือค่าที่มีมากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนย่อยนะคะ มีอยู่ 2 ส่วนค่ะ จะเป็นค่าที่น้อยกว่าส่วนรวมนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ การหาตัวไม่ทราบค่า โดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมกับประโยคการบวกค่ะ ปุ้ยยกตัวอย่างนะคะ 18 แบ่งออกเป็น 16 กับ 2 จากรูปภาพนะคะ จากวงกลมนี้เด็กๆจะเห็นว่า 16 บวก 2 เท่ากับ 18 ความสัมพันธ์นะคะของประโยคการบวก เราเรียก 16 ว่าเป็นตัวตั้ง 2 ตัวบวกนะคะ และเรียก 18 ว่าเป็นผลบวก เด็กๆจะเห็นว่าในประโยคการบวกนะคะ ผลบวกมีค่ามากที่สุดเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ จะได้เป็น 16 คือส่วนย่อยค่ะ 2 คือส่วนย่อย และ 18 เป็นส่วนรวมนั่นเองค่ะ ส่วนรวมคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดในประโยคนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ส่วนย่อยส่วนรวมกับประโยคการลบนะคะ จากรูปภาพนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าถ้าเรานำมาเขียน อยู่ในรูปประโยคการลบนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ 18 ลบด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 18 ลบด้วย 2 เท่ากับ 16 นะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ในประโยคการลบค่ะ เราเรียก 18 ในประโยคการลบว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย ตัวตั้งนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ และเรียก 2 ในประโยคการลบที่เราชี้อยู่ตอนนี้นะคะ ว่าเป็นตัวลบใช่ไหมคะ และเรียก 16 ว่าเป็นผลลบค่ะ ดังนั้นนะคะ ในประโยคการลบ ตัวตั้งจะมีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะหรือเป็นส่วนรวมนั่นเองค่ะ ที่เหลือนะคะเป็นส่วนย่อยค่ะ สรุปนะคะจากที่เราทำกิจกรรมนะคะเด็กๆจะเห็นว่าในประโยคการบวก ผลบวกนะคะก็คือส่วนรวมนั่นเองส่วนในประโยคการลบตัวตั้งก็คือส่วนรวมค่ะ ดังนั้นนะคะประโยคการบวก อะไรคือส่วนรวมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ผลบวกคือส่วนรวมผลบวกคือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะในประโยคการบวกค่ะ และประโยคการลบ อะไรคือส่วน รวมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะดูจากประโยคการลบนะคะ ตัวตั้งมีค่ามากที่สุดดังนั้นในประโยคการลบตัวตั้งคือส่วนรวมค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเรามาฝึกนะคะทำกิจกรรมเรามาบอกส่วนรวมส่วนย่อยกันเถอะค่ะ ปุ้ยขออนุญาตต่อ iPad สักครู่นะคะ ได้แล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกการบอก ส่วนรวมส่วนย่อยกันนะคะในประโยคการบวกและการลบค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ครูปุ้ยยังไม่ให้เด็กๆนะคะหาคำตอบนะคะเพียงแต่ว่าเรามาดูพร้อมกันว่าในประโยคการบวกหรือประโยคการลบนะคะอะไรคือส่วนรวมอะไรคือส่วนย่อยค่ะ ดูข้อหนึ่งนะคะ5บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ11เป็นประโยคการบวกใช่ไหมคะดังนั้น ส่วนรวมหรือส่วนที่มีค่ามากที่สุดอยู่ตรงไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะอยู่ด้านหลังสุดเลยหรืออยู่ในผลบวกนั่นเองนะคะหรือเราเรียกว่าผลบวกนั่นเองค่ะ ครูปุ้ยนะคะจะตกลงกับเด็กๆว่าถ้าเป็นส่วนรวมพยัญชนะต้นคือรอเรือใช่ไหมคะดังนั้นครูปุ้ยจะเขียนตัวย่อคือรอเรือนะคะเพื่อให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าจำนวนไหนนะคะถ้าเป็นส่วนย่อย พยัญชนะต้นคือยอยักษ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเขียนแทนด้วยยอยักษ์นะคะเด็กๆตกลงกันตามนี้นะคะ จากนั้นเรามาทำพร้อมกันค่ะข้อหนึ่ง เป็นประโยคการบวก เพราะฉะนั้นข้อนี้ เลขอะไรคือส่วนรวมคะเด็กๆเก่งมากค่ะ คือเลข11นั่นเองมีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะที่เหลือคือส่วนย่อย และเด็กๆจะเห็นว่าตัวไม่ทราบค่าก็คือส่วนย่อยนั่นเองครูปุ้ยจะวงกลมไว้นะคะเวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะให้ฝึกวงกลมแบบนี้ด้วยนะคะเราจะได้ทราบว่าตัวไม่ทราบค่าคือส่วนย่อยหรือส่วนรวมค่ะ ต่อไปนะคะข้อ2เป็นประโยคการบวกเพราะฉะนั้นส่วนรวมก็คือผลบวกนั่นเองใช่ไหมคะข้อนี้ส่วนรวมคือเลขอะไรคะ เก่งมากค่ะคือเลข13นะคะที่เหลือคือส่วนย่อยค่ะ ครูปุ้ยจะวงกลมนะคะให้เด็กๆวงกลมไว้แบบนี้นะคะหมายความว่าเราต้องหาคำตอบของส่วนย่อยนั่นเองค่ะตรงกับช่องสี่เหลี่ยมนะคะหรือตัวไม่ทราบค่าค่ะ ต่อไปข้อ3ค่ะ เป็นประโยคการบวกนะคะดังนั้นส่วนรวมก็คือ ผลบวกนั่นเองนะคะก็คือเลข15ที่เหลือคือส่วนย่อยนะคะ ให้เด็กๆวงกลมส่วนย่อยที่เราต้องหาค่ะนั่นก็คือตรงกับ ช่องสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่านั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะหาส่วนย่อยนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะ ข้อ4ส่วนรวมคือเลขอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะส่วนรวมก็คือเลข9นะคะหรือคือผลบวกนั่นเองค่ะ ที่เหลือเป็นส่วนย่อยนะคะ ให้เด็กๆวงกลมส่วนย่อยนะคะที่ตรงกับตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องหาคำตอบค่ะแสดงว่าข้อนี้เราต้องหาส่วนย่อยนะคะ ต่อไปข้อ5ค่ะ เป็นประโยคการบวกนะคะเพราะฉะนั้นส่วนรวมคือ เลขอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะส่วนรวมคือ14นะคะ ที่เหลือคือส่วนย่อยใช่ไหมคะและส่วนย่อยที่เราต้องการหาก็คือส่วนย่อยตัวที่2ที่ตรงกับช่องสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่านั่นเองค่ะ ทีนี้เราทำการหาส่วนรวมส่วนย่อยในประโยคการบวกเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆไปฝึกฝนนะคะต่อไปมาดูประโยคการลบค่ะ ประโยคการลบส่วนรวมก็คือจำนวนที่มีค่ามากที่สุด ถ้าเป็นประโยคการลบ ตัวที่มีค่ามากที่สุดคือตัวอะไรเอ่ยคะเด็กๆ เก่งมากค่ะตัวที่มีค่ามากที่สุดคือตัวตั้งนั่นเองหรือเราจะเขียนตัวตั้งเป็นจำนวนแรกเลยใช่ไหมคะดังนั้นในประโยคการลบนะคะส่วนรวมก็คือตัวแรกค่ะหรือตัวตั้งนั่นเองค่ะดังนั้นข้อนี้นะคะข้อ6ส่วนรวมคือช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ที่เหลือคือส่วนย่อยเก่งมากค่ะ โจทย์ข้อนี้แสดงว่า ตัวไม่ทราบค่าหรือช่องสี่เหลี่ยมก็คือส่วนรวมให้เด็กๆวงกลมส่วนรวมไว้นะคะแสดงว่าเราต้องหาส่วนรวมค่ะเราจะได้คำตอบนะคะต่อไปข้อ7ค่ะ ส่วนรวม คือเลขอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะส่วนรวมนะคะคือเลข8นะคะในประโยคการลบ นะคะส่วนรวมก็คือตัวตั้งก็คือตัวแรกนั่นเองนะคะ นอกนั้นเป็นส่วนย่อย ทีนี้มาดูค่ะข้อนี้ตัวไม่ทราบค่าก็คือส่วนอะไรคะเด็กๆส่วนย่อยให้เด็กๆวงกลมไว้นะคะเราจะฝึก การดูส่วนรวมส่วนย่อยนะคะ ต่อไปข้อ8ค่ะ เด็กๆดูนะคะเป็นประโยคการลบ เพราะฉะนั้นส่วนรวมก็คือตัวแรกใช่ไหมคะเก่งมากค่ะที่เหลือคือส่วนย่อย ข้อนี้ตัวไม่ทราบค่าตรงกับส่วนรวมให้เด็กๆวงกลมไว้แสดงว่าเราต้องหาส่วนรวมนะคะข้อนี้ ต่อไปข้อ9ค่ะข้อ9นะคะ อุ้ยอาจจะลบตัวเลขผิดไป1ตัวนะคะอันนี้คือเลข1นะคะคือ10นะคะ ข้อ9ค่ะ เด็กๆดูนะคะเป็นประโยคการลบดังนั้นส่วนรวมหรือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือตัวตั้งใช่ไหมคะก็คือตัวแรกนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะส่วนรวมก็คือเลข10ค่ะ ที่เหลือคือส่วนย่อยนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้หาอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะโจทย์ให้หาส่วนย่อยนั่นเองก็คือตัวไม่ทราบค่านะคะ ต่อไปข้อ10ค่ะ เป็นประโยคการลบ นะคะ เป็นประโยคการลบดังนั้นส่วนรวมก็คือตัวตั้งหรือตัวแรกนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อนี้ช่องสี่เหลี่ยมคือส่วนรวม ที่เหลือคือส่วนย่อยค่ะ ดังนั้นข้อนี้เราต้องหาคำตอบของส่วนรวม ทีนี้ เรามาฝึก หากันเสร็จแล้วนะคะว่าส่วนรวมส่วนย่อยของประโยคคืออะไรนะคะสรุปก็คือถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์ การบวกหรือประโยคการบวกนะคะส่วนรวมก็คือผลบวกนั่นเองนะคะก็จะอยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับค่ะ ส่วนประโยคการลบนะคะส่วนรวมก็คือตัวตั้งก็จะอยู่ตัวแรกเลยนะคะที่เราเอามาเขียนค่ะ ต่อไปเรามาฝึกหาคำตอบกันนะคะหรือฝึกหาตัวไม่ทราบค่าค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การหาตัวไม่ทราบค่า เด็กๆดูนะคะครูปุ้ยยกตัวอย่าง ถ้าครูปุ้ยเขียนส่วนรวมจำนวนนี้นะคะ ครูปุ้ยขออนุญาตยกตัวอย่างมา1ตัวอย่างนะคะคือ18แล้วแบ่งเป็นส่วนย่อยนะคะคือ16กับ2ที่จริงแล้วเราสามารถแบ่งได้หลายจำนวนเลยใช่ไหมคะแต่ยกตัวอย่างมา1จำนวนนะคะคือ18แยกเป็น16กับ2เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทำกิจกรรมใช่ไหมคะ ถ้าเป็นประโยคการบวก ส่วนรวมก็คือผลบวกนั่นเองใช่ไหมลูกหรือผลบวกก็คือส่วนรวมจะมีค่ามากที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นประโยคการลบ นะคะ ส่วนรวมหรือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือตัวตั้ง นะคะ ทีนี้เรามาฝึก การหาตัวไม่ทราบค่ากันค่ะ ตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง เด็กๆดูพร้อมกันนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดเด็กๆต้องดูก่อนว่าจำนวนใดเป็นส่วนรวมจำนวนใดเป็นส่วนย่อยนะคะ เพื่อที่เราจะรู้ว่าเราจะสามารถหาคำตอบได้โดยวิธีไหนนะคะ ข้อนี้ 15 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 20 เป็นประโยคการบวกใช่ไหมคะ ดังนั้น ข้อนี้นะคะ อะไรคือส่วนรวมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ส่วนรวมก็คือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดนะคะ ในประโยคการบวกก็คือผลบวกนั่นเอง นะคะ เวลาเราทำแบบฝึกหัดเราจะเขียนแบบนี้นะคะ เขียนตัวเล็กๆนะคะ ให้มองเห็นค่ะ 20 คือส่วนรวมที่เหลือคือส่วนย่อยใช่ไหมคะ ข้อนี้ตัวไม่ทราบค่าคือช่องสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อนี้เราต้องหาคำตอบก็คือหาคำตอบส่วนย่อยนั่นเอง ทีนี้เรามาดูรูปนี้ค่ะ ครูปุ้ยวงกลมนะ เด็กๆจะเห็นนะคะ ถ้าเราต้องการหาส่วนย่อยใช่ไหมคะ เราทราบแล้วว่าส่วนรวมคือ 20 ส่วนย่อยส่วนแรกนะคะเป็น 15 ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ เราสามารถหาคำตอบโดยวิธีไหนคะ ถ้าเราต้องการทราบ ส่วนย่อยค่ะ เก่งมากค่ะ เราจะใช้วิธีการลบนั่นเองใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นวิธีคิดข้อนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการลบค่ะ ข้อนี้จะได้เป็น 20 หรือเอาส่วนรวมหรือส่วนที่มีค่ามากนะคะ เป็นตัวตั้ง ลบ กับจำนวนที่เขาให้มานั่นก็คือ 15 ค่ะ จะได้เป็นตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องหาคำตอบค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ 20 ลบ 15 คือวิธีคิดนะคะ 20 ลบด้วย 15 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เอา 15 ไว้ในใจนะต่อให้ถึง 20 ค่ะ 15 แล้ว 16 17 18 19 20 ได้กี่ครั้งคะ เก่งมากค่ะ ได้ 5 ครั้งนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ส่วนย่อยที่เราหาได้ก็คือ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาดูซิว่า เอ๊ะ เราคิดถูกไหม เราหาคำตอบถูกไหมนะคะ 15 บวก 5 เท่ากับ 20 ไหมคะ เด็กๆ ลองตรวจสอบดูสิคะ 15 บวก 5 เท่ากับ 20 แสดงว่าข้อนี้เราหาคำตอบถูกต้องนะคะ ดังนั้นข้อนี้ 15 บวก 5 เท่ากับ 20 ค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 2 นะคะ ข้อ 2เราพิจารณานะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก เพราะฉะนั้น เราหาส่วนรวมส่วนย่อยก่อนค่ะจำนวนใดคือส่วนรวมคะ เก่งมากค่ะ ส่วนรวมก็คือผลบวกนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่หลังเครื่องหมายเท่ากับใช่ไหมคะ ที่เหลือคือส่วนย่อย ส่วนย่อยนะคะ คือช่องสี่เหลี่ยมกับ8นั่นเองนะคะ ทีนี้โจทย์ตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยม นั่นก็คือถามหาส่วนย่อยนั่นเองเด็กๆดูนะคะ ดูรูปวงกลมรูปนี้นะคะ ที่ครูปุ้ยกำลังวงกลมนะ อาจจะไม่วงกลมเท่าไหร่นะคะครูปุ้ยจะได้ให้เด็กๆเห็นภาพนะคะ จะเห็นว่า โจทย์ต้องการให้เราหาส่วนย่อยใช่ไหมคะ ดังนั้น ส่วนรวมคือ18ส่วนรวมขอโทษค่ะ ส่วนรวมคือ12ส่วนย่อยคือ8ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่ง คือเท่าไหร่เราจะหาโดยใช้วิธีการอะไรคะ ดูจากรูปภาพแล้ว การหาส่วนย่อย เก่งมากค่ะ เราจะหาคำตอบได้โดยวิธีการลบใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราจะเอามาลบกันค่ะ เราก็เอาจำนวนที่มีค่ามากนะคะ เป็นตัวตั้งก็คือ12ลบด้วย8เราก็จะได้ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งนะคะ12ลบด้วย8ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เอา8ไว้ในใจนับต่อให้ถึง12ค่ะ8แล้ว9 10 11 12ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ได้4นะคะ ดังนั้นข้อนี้ส่วนย่อยก็คือ4นั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ เราลองตรวจสอบสิคะ4บวก8เท่ากับ12จริงไหมคะ4บวก8เท่ากับ12จริงนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ4บวก8เท่ากับ12นั่นเองค่ะ ตัวไม่ทราบค่าก็คือ4นะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะ ก่อนที่เราจะทำเหมือนเดิมนะคะ พิจารณาก่อนค่ะ ดูก่อนนะคะ อะไรคือส่วนรวม อะไรคือส่วนย่อย หาส่วนรวมก่อนค่ะ เป็นประโยคการลบ ดังนั้นส่วนรวมหรือจำนวนที่มีค่ามากนะคะ คือตัวตั้งใช่ไหมคะ หรือตัวแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ ส่วนรวมก็คือ ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ที่เหลือคือส่วนย่อย ตัวไม่ทราบค่าคือช่องสี่เหลี่ยม ตรงกับรอเรือก็คือตรงกับส่วนรวมนั่นเอง แสดงว่าข้อนี้โจทย์ต้องการให้หาส่วนรวม ให้เด็กๆดูนะคะ ที่ครูปุ้ยนะคะทำเครื่องหมายล้อมรอบนะคะ เด็กๆดูนะคะ เราต้องการทราบต้องการหาส่วนรวม แต่เรารู้ส่วนย่อย เพราะฉะนั้นเราเอามาทำอะไรกันเอ่ยเราถึงจะรู้ส่วนรวมคะเด็กๆ เก่งมาก เราเอา10บวก5นั่นเองใช่ไหมลูก หรือเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะหาส่วนรวมได้ ถ้าเราเอา ส่วนย่อยมาบวกกันค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะ เราเอา5บวก10ค่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย5บวก10หรือเด็กๆจะเขียน10บวก5ก็ได้นะคะครูปุ้ยขออนุญาตเขียนใหม่นะคะ เวลาที่เราหาผลบวกใช่ไหมคะเพื่อหาคำตอบได้รวดเร็วนะคะเราจะเอาเลขมากไว้ในใจนะคะ ดังนั้นข้อนี้นะคะขออนุญาตเขียนใหม่นะคะเป็น10บวก5นะคะ10บวก5ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ10บวก5ได้15นะคะดังนั้นข้อนี้ส่วนรวมก็คือ ไม่เขียนผิด เอาใหม่นะคะ เขียนไม่ติดค่ะ10บวก5เท่ากับ15นะคะ ดังนั้นส่วนรวมข้อนี้ก็คือ15เด็กๆตรวจสอบดูสิคะ10บวก5เท่ากับ15จริงไหมคะเด็กๆจริงแสดงว่าเราหาคำตอบถูกนะคะดังนั้นข้อนี้นะคะ ตัวที่ เราหาคำตอบก็คือส่วนรวมหรือตัวไม่ทราบค่าก็คือ15นั่นเอง15ลบด้วย10เท่ากับ5ค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกใช่ไหมคะเมื่อเราแทนตัวเลขไปแล้วนะคะ ต่อไปข้อ4ค่ะข้อสุดท้าย เด็กๆสังเกตนะคะ12ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ10เป็นประโยคการลบเพราะฉะนั้นส่วนรวม คือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะในประโยคการลบนะคะส่วนรวมก็คือตัวตั้งนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้12คือตัวตั้งค่ะที่เหลือคือส่วนย่อยค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะตัวไม่ทราบค่าหรือตัวที่เราต้องหาคำตอบก็คือส่วนย่อยนั่นเองเพราะฉะนั้น เด็กๆดูนะคะเราต้องการทราบส่วนย่อยหรือต้องการหาส่วนย่อยนะคะเรารู้ส่วนรวมแล้วว่าเป็น12และรู้ส่วนย่อยแล้วอีกส่วนหนึ่งว่าเป็น10ต้องการหาส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งดูจากรูปนะคะที่ครูปุ้ยทำเครื่องหมายนี้นะ เอามาทำอะไรกันคะ เก่งมากค่ะอยากรู้ส่วนย่อยก็เอามาลบกันนั่นเองนะคะเอาส่วนรวมเป็นตัวตั้งหรือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเป็นตัวตั้งนะคะลบกับส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือ10นะคะดังนั้น12ลบด้วย10เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆเก่งมากค่ะเท่ากับ2นั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ส่วนย่อยอีกส่วนหนึ่งก็คือ2อ้าวลองดูสอบดูสิคะส่วนย่อยเมื่อบวกกันแล้วจะได้ส่วนรวม2นะคะเมื่อบวก10ได้12จริงไหมคะ จริงใช่ไหมคะเก่งมากค่ะหรือ10บวก2ได้12นั่นเองนะคะเป็นจริงนะคะหรือถูกต้องนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ12ลบด้วย2เท่ากับ10นะคะเป็นการตรวจสอบคำตอบและเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะสรุปนะคะเด็กๆสังเกตนะคะเมื่อสักครู่นี้ที่เราทำแบบฝึกหัดนะคะ สังเกตไหมว่าถ้าโจทย์นะคะหรือตัวไม่ทราบค่าที่เราหาเป็นส่วนย่อยนะคะนั่นก็คือข้อ1 ข้อ1นะคะ ที่ถามหาส่วนย่อย ข้อไหนอีกคะเด็กๆอ้าวข้อ2ก็ถามหาส่วนย่อยนะคะ และข้อ4ก็ถามหาส่วนย่อย ถ้าเขาถามหาส่วนย่อย หรือเราต้องการหาส่วนย่อยในตัวไม่ทราบค่า เราสามารถหาคำตอบโดยวิธีการเอามาทำอะไรกันคะเด็กๆเห็นไหมคะ เอามาลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ที่เป็นส่วนย่อย เราหาคำตอบได้โดยการนำมาลบนะคะ แต่ถ้าเป็นการหาคำตอบหรือหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นส่วนรวม เห็นไหมคะเนี่ยเป็นส่วนรวมนะคะปุ้ยดอกจันไว้นะ เราต้องการทราบส่วนรวม เราเอาส่วนย่อยมาทำอะไรกันคะ บวกกันถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาส่วนรวมนะคะ เราจะเอาจำนวนที่เขาให้มาหรือจำนวนที่โจทย์ให้มานะคะ มาบวกกันนั่นเองค่ะ สรุปนะคะ ถ้าเราอยากรู้ส่วนรวมนะคะ เราใช้วิธีการหาคำตอบโดยการนำมาบวกค่ะ แต่ถ้าอยากรู้นะคะ ตัวไม่ทราบค่าที่เป็นส่วนย่อย เราจะหาคำตอบโดยวิธีการเอามาลบกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ปุ้ยจะยกตัวอย่างนะคะ ดูนะคะ ข้อ 1.1 ช่องสี่เหลี่ยมบวก1เท่ากับ6นะคะ เวลาเราทำนะคะ ให้เด็กๆดูก่อนว่าอะไรคือส่วนรวม อะไรคือส่วนย่อยนะคะ ข้อนี้เป็นประโยคการบวก เพราะฉะนั้นส่วนรวมก็คือ ผลบวกใช่ไหมคะ ก็คือจำนวนสุดท้ายค่ะ นี่คือส่วนรวม ที่เหลือคือส่วนย่อย ตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เขาถามหาส่วนย่อย เมื่อสักครู่นี้เราทำแบบฝึกหัดแล้ว ถ้าถามหาส่วนย่อย เอามาลบใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ วิธีคิดก็คือเอา6ลบด้วย1ค่ะ6ลบด้วย1เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ6ลบด้วย1เท่ากับ5ถูกต้องค่ะ ดังนั้นนะคะ5บวก1เท่ากับ6ลองตรวจสอบสิคะ5บวก1เท่ากับ6จริงไหมคะ5บวก1เท่ากับ6จริง แสดงว่าเราหาคำตอบถูกค่ะ ต่อไปมาดูข้อ 1.2 นะคะ พิจารณาก่อนค่ะ ดูก่อนนะคะ เป็นประโยคการบวก เพราะฉะนั้นส่วนรวมหรือจำนวนที่มีค่ามากที่สุดก็คือผลบวกนั่นเอง ดังนั้นผลบวกข้อนี้ก็คือเลข9ใช่ไหมคะ คือส่วนรวม ที่เหลือคือส่วนย่อย ทีนี้ตัวไม่ทราบค่าที่เราต้องการหาคือส่วน ย่อยใช่ไหมคะให้วงกลมไว้ค่ะ วิธีคิดข้อนี้ถามหาส่วนย่อยเอามา ลบนะคะถูกต้องไหมคะจากการทำแบบฝึกหัดถ้าไม่เข้าใจให้ย้อนวิดีโอกลับไปดูนะคะดังนั้นข้อนี้เราสามารถหาคำตอบโดยวิธีคิดก็คือนำมาลบกันค่ะนำจำนวนที่มีค่ามากลบจำนวนที่มีค่าน้อยนะคะนั่นก็คือ9ลบ7เท่ากับเท่าไหร่คะ9ลบ7 9ลบด้วย7เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ2เก่งมากค่ะดังนั้นข้อนี้นะคะ2บวก7เท่ากับ9ค่ะจริงไหมคะเด็กๆลองบวกดูสิคะ2บวก7เท่ากับ9จริงไหมเอ่ย อ้าวปรากฏว่าจริงนะคะแสดงว่าข้อนี้เราทำถูกค่ะ ต่อไปนะคะข้อ 1.3 ครูปุ้ยจะแถมอีกหนึ่งข้อนะคะเป็นประโยคการลบใช่ไหมคะดังนั้นประโยคการลบส่วนรวมคือจำนวนที่มีค่ามาก ก็คือตัวตั้ง นั่นก็คือตัวแรกนั่นเองในประโยคการลบนะคะ ที่เหลือคือส่วนย่อยค่ะ แสดงว่าข้อนี้โจทย์ต้องการให้เราหาส่วนอะไรคะเด็กๆส่วนรวมถูกต้องค่ะเราต้องการหาส่วนรวมเราต้องหาคำตอบโดยการเอามาบวกใช่ไหมส่วนรวมชื่อก็บอกอยู่แล้วรวมแสดงว่าต้องมากขึ้นต้องบวกนั่นเองค่ะ ดังนั้นวิธีคิดข้อนี้นะคะเราจะเอาจำนวนที่โจทย์ให้มานะคะเอามาบวกกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เอาเลขมากนะคะเป็นตัวตั้งแล้วก็บวกกับเลขที่น้อยกว่าเพื่อให้ได้ผลบวกที่เร็วนะคะ8บวก4เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ8บวก4เท่ากับ12เก่งมากค่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ12สักครู่นะคะตรงนี้12นะคะลบตรงนี้เขียนผิดนะคะต้องเป็นลบนะคะ12ลบด้วย4เท่ากับ8ค่ะ ถูกต้องไหมเอ่ย12ลบด้วย4เท่ากับ8จริงไหมคะ จริงเพราะฉะนั้นข้อนี้เราคิดคำตอบถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วนะคะตัวอย่างนะคะเวลาเด็กๆทำแบบฝึกหัดในสมุดนะคะให้เด็กๆเขียนเหมือนที่ครูปุ้ยเขียนเลยนะลูกนะเขียนส่วนรวมเขียนส่วนย่อยนะคะให้ครบนะคะในประโยคสัญลักษณ์การบวกส่วนรวมจะอยู่ หลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะที่เหลือเป็นส่วนย่อยนะคะส่วนประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะส่วนรวมก็คือจำนวนแรกที่เหลือเป็นส่วนย่อยนะคะทีนี้ให้เด็กๆพิจารณาดูว่าเขาถามส่วนย่อยหรือส่วนรวมถ้าถามส่วนรวมนะคะก็ใช้วิธีการหาคำตอบวิธีคิดโดยการเอามาบวกกันแต่ถ้าถามหาส่วนย่อยนะคะเราจะหาคำตอบโดยวิธีการเอามาลบนั่นเอง เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกลองทำดูนะคะทำเสร็จแล้วนะคะให้ถ่ายรูปนะคะ งานที่ทำเสร็จแล้วนะคะให้กับครูประจำชั้นนะคะและเดี๋ยวครูปุ้ยจะตรวจให้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วครูปุ้ยขอลาไปก่อนนะคะหวังว่าเด็กๆจะสนุกกับการเรียนคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ